อุ้ย โอ้โห ป๊าดพี่น้อง โอ้โห หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยหน่วยบักใหญ่ นี่ อืมดีใจแห้งเด้อบาดนี้พ่อสตรอเบอรี่ด้วยบักใหญ่อยู่ในสวนเจ้าของบาดนี้พี่น้อง โอ้ยนั่งละร้อยเป็นหน่วยฟังทางนี้เนาะเราบ่ได้สังเกตเฮลโล อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีสำบายดีบ่สุผู้สุคน โอ้ยแดงแล้วพี่น้องเริ่มแดงแล้ว เริ่มแดงแล้ว เดี๋ยวเราสิมาหาซิม มาหาหน่วยซิม แต่ว่าหน่วยนี้คือสิบ่ทันได้สุกคัก ใส่ละ ก็คือเห็นอยู่โอ้ยพวงนี้คือเป็นลายหน่วยแต่ อือหือ พวงนี้เป็นลายหน่วยอยู่พี่น้องนี่ นี่ สามหน่วยสี่หน่วยพวงเดียวนี่ เนี่ย หน่วยหอยลงพุ่น โอ้เย่สิได้สิได้กินอยู่เนาะบัดนี้โอ้นี่เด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 ้เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว นี่อื้อหือ เราจะมาชิมกันนะคะพ่อชิมได้ละไปนี่ นี่หน่วยนี่คือชิมได้ละเนาะ นี่เป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่จะชิมสตรอเบอรี่ที่เราปลูกเองอยู่ในสวนนะคะ นี่หน่วยบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง แต่ว่า โอเคอยู่ เอาบ่เห็นก็แสดงว่ามันไปทางใดบุนี่ลูก นี่หน่วยหนึ่ง หน่วยนี้หน่วยนี้คือสิบ่ทันนี่นะลูกชาย สิพากันตัดต้นพระอีลำ กับลูกชายเทวดา อัน เพิ่นหาแนวไปฝนเลื่อยบ่เห็น โอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ในเพิ่นบีออกง่ายง่ายนี่ โอ้ยในเพิ่นขูออกง่ายง่ายพี่น้อง เนี่ย ขูในเพิ่นออกก่อน อือ เนี่ยอุ้ยคือขูขูง่ายแท้ล่ะ สมบูรณ์แห้งบ่นี่เม็ดเพิ่นเล่นี่ออกมานี่ ลงใส่กระถางนี่ไว้ อืม โอ้โหนี่เป็นวิธี <laughs> เอาลงใส่กระถางนี่ไว้เลย ก่อนที่เราจะชิม โอ้ยกลืนน้ำลาย สิเปรี้ยวหรือสิหวานหรือสิจังไดน้องมูเจ้าว่า ขูดเม็ดมันออกก่อนพี่น้องเม็ดมันขูดออกง่ายง่ายหวะ อืม ขูดออกใส่ไว้ในกระถางนี่ต่อเลยเฮา หาเทื่อเพิ่นเกิดใหม่ มา เดี๋ยวเรามาชิมกัน หน่วยแรกสตรอเบอรี่หน่วยแรกในสวน อืม อืม หวานพี่น้องหวาน อืม โอเคเลย อืม รสชาติใส่ได้ ขนาดบ่แดงคักได้นี่ เพชรซิมสตรอเบอรี่แม่บ่เพชร ซิมสตรอเบอรี่แม่บ่ เอาแม่สิปิดไปให้ซิมนี่แม่ เดี๋ยว ปิดให้ ปิดไปให้ โอ้ยลงมุมกล้อง <laughs> ลงมุมกล้อง อันนี้ก็ใส่กล้องหน้า ก็ใส่กล้องหน้าก็เลยลืมข้าวคนนึกว่าก็ใส่กล้องหลังพี่น้องเอ้ย สะพ่อเบาเบามุมเจ้าไปค้างหนึงตาลไปค้างหนึง เสียงผู้ใดหัวเราะก็สิแม่นเสียงหลานคือหัวเราะฮือๆว่าซั่นว่า <laughs> เออ เว้าไปข้างหนึง ตาสิงไปข้างหนึง โอ้ ย้อนเสียงบูบาบบูบาบพี่น้องเอ้ยขอโทษด้วยหลายเด้อจ้ะ หามุมบ่ได้นะมันอยู่ในสวน นี่ นี่กันมาจังสิบัดเออแจ้งสว่างสีใสอยู่ แต่ว่ากันไปอีกอันนึงบัด เดี๋ยวเสียวไปลูกไส้เทวดาซิมโอ้ยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ มันสะท้อนแสงมันย้อนแสงบูบาบบูบาบแหม่มันมันหามุมบ่ได้เนาะนี่ ไปเดี๋ยวสิไปให้เขาเจ้าซิมมึง หาต่อไปนะคะเพื่อมันมีอีกพี่น้อง อุ้ยนั่นเด้พี่น้องเห็นไป เนี่ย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 เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็นอีกแล้ว อืม มา มาซิมอีกกันนะ นี่มาต้องล้างเลยเฮาปลอดสารพิษ อืม อืม หวาน หวานสุดยอด ดีใจ ได้ซิมสามหน่วย ขอยได้ซิมสอง เทวดาขอยไปซิมหน่วยหนึ่ง มีอีกบ่ล่ะ หาก่อนหาก่อน พี่หา โอ้นี่ไหลเพิ่นตัวนี้ ไหลมันสิเกิดไหลเพิ่นล่ามมาใส่อันหมู่นี้ เบิดไปเนาะคือสิเบิดล่ะคือสิแม่น เบิดแล้วล่ะ โอ้ยนี่คือความภูมิใจนะคะ อืมหน่วยบ่ใหญ่หมากบ่หลายก็สร้าง อย่างน้อยๆเราก็เห็นผลงานของเราแล้ว อย่างน้อยๆเราก็ประสบผลสำเร็จไปหนึ่งขั้นตอน อุ้ยโอ้โห ป๊าดพี่น้อง โอ้โหหน่วยบักใหญ่หนึ่ง ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยหน่วยบักใหญ่ นี่ อืมดีใจแห้งนะบาดนี้พ่อสตรอเบอรี่ด้วยบักใหญ่อยู่ในสวนเจ้าของบาดนี้พี่น้อง โอ้ยนั่งละร้อยเป็นหน่วยฟังทางนี้เนาะเราบ่ได้สังเกต อุบะ อุบะตา สุดยอดอีหลี ป๊าดพี่น้องโอ้ยดีใจอย่างรุนแรงเลย สุดยอดอีหลีเบิ่งเนี่ย อืมมีหน่วยเดียวนี่บ่ มีหน่วยเดียวนี่บ่โอ้โหย ไปใส่มีอีกบ่ห้าเทื่อเพิ่นลอยลงไปน้ำซอกน้ำ น้ำถุงน้ำกระถาง อือคือสุดยอดมากเดี๋ยวเบิ่งหน้าขอยก็สิซิมให้หมู่เจ้าเบิ่ง ดีใจนะคะ นี่คือความภูมิใจนะคะ โอ้ยสุดยอดพี่น้องหน่วยบักใหญ่หนึ่ง เห็นอยู่บ่นี่ เห็นอยู่บ่ อันข่อยใส่กล้องหน้าข่อยสิลงมุมกล้องจักหน่อยเด้อมื้อ <laughs> มันค่อนข้างที่จะลงดีใจอยังรุนแรง มา เรามาชิมกันเลยนะคะ อืม หวานกรอบ สุดยอดมาก ใบเพิ่นเปลี่ยนสีเป็นสีเขียว เพราะว่ามื้อนั้นข่อยเอานมหด ข่อยเอานมจืดมาผสมน้ำหด แต่เก่าใบเพิ่นสิออกเขียวๆอ่อนๆ พอที่นี่ ถืกน้ำนมพี่น้องอืมเดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ดีกว่าเบิ่งทางนี้นี่พี่น้อง ใบมันสิเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเข้ม มันมันว้าวเลยพี่น้องข่อยเอาน้ำนมสดไหมนมสดผสมน้ำหดไหม อืม อืม ใบมันเปลี่ยนสี แล้วก็มันสิเป็นอัน เขียวอ่อนๆสุดยอดมากนะคะ นี่คือความภูมิใจนะคะชิมสตรอเบอรี่ครั้งแรกในสวนของเราเอง ปลูกเองกินเองแซ่บเองนะคะ สุดยอดมากเบย หน่วยบักใหญ่หนึ่งขันว่ายางมาทางนี้ก็คือสิบ่เห็น เพิ่นสมบูรณ์เนาะ เดี๋ยว หดอีกต่อไปหดอีกเทื่อเทื่อหลังข่อยสิอั่น ข่อยสิอั่นเอาอันน้ำนมผสมหดเพิ่นอีก ลูกมันจังสิได้หวานกรอบอีหลีพี่น้องว่าสุดยอด พุ่นหน่วยหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็หน่วยบักใหญ่ นี่ บักใหญ่ พุ่นนะบ่ทันได้สุกอยู่เด้อนี่ ปาดพวงนี่เป็นหลายหน่วยอยู่ แซ่บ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 หวานดี ไปละบัดนี้หนีนี่จากดอก มาซิมบักสตรอเบอรี่สู่เบิ่งนี่ป่านี่งาม เสียงลูกชายข้อยอันเทวดาข้อยเพิ่นเลื่อยไม้เอ้ยเลื่อยอั่นฝนแขวเลื่อย เลื่อยมันบ่เข้าเพิ่นละฝนแขวเลื่อย ไปจ้าหนีนี่จากดอกบัดนี้ อืม อืม ซิมให้เบิ่งเด็ดให้เบิ่งคาต้นหนีนี่จากอยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดสิบเก้ารวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังปังลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคือเก่าล่ะจ้า วู้ดีใจมากๆเห็นผลงานของเจ้าของ